สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาขุดมัน มาขุดมันก็มีถ้ามาขุดมันเยอะมากนี่ไง
มันอะไรไหนโชว์ดิมีหัวไหมอยู่ไหนหัวมันอะ
ที่เหยียบล้มนะ
สวัสดีครับวันนี้พามาขุดหัวมันไหนหัวมันโชว์สิ
นี
หัวมั่นเต้าหัวใหญ่ไหมหยิบขึ้นมาสิ
นี่ไงนี่ไง
โชว์ดิโชว์ท่านผู้ชมสิ หัว
จำตัวมันหัวใหญ่มาก
มันหัวใหญ่มาก
ถ้าอันนี้ด้วย ถ้าอันสองอันด้วย ถ้าสองอันด้วย ก็อันน้อยก็หัวน้อย ก็อันใหญ่ก็มีหัวใหญ่ อันน้อยก็มีอันน้อยนี่
แล้วทำไมไม่ไปขุดช่วยพ่อล่ะ
โอ้ยให้ลังโดนก้อนหินอยู่ เข้าใจไหมโดนก้อนหินโดน
มา
ควายไง
ยังไม่ได้แนะนำเลยมาพบกับช่องอะไรเนี่ย
ช่อง เด็ก รุ่นจิ๋ว
นี่ก็เกษตรกรน้อย ด้วยธรรมะ <laughs> ทำอะไรพ่อ เอามือนี้ผ้ามาขุดหัวมันอยู่ไฮ มาเล่มดอกพี่น้องเอ้ยบ่หลายปานใด ปลูกอยู่ประมาณ4-5 แถวนะพ่อได้ไปตอนไป กิน ไปฝากพี่ฝากน้องกัน
หนองคาย
ปลูกอันมันแก้วก็มีบักฟักพร้อม ฟักหน่อยเครือกระตายบ่เลยพี่น้องมันแห้งมันแดงได้ฝนบ่ตกเนาะมันหนาหนาวเนาะ มีบักฟักหน่อย ขุดมันแก้วไปฝากไทยน้องค่าย อีกหน่วยหนึ่ง
ให้หนูช่วยไหม
ขนมันแก้วไปไว้พวก
มีขนมันแก้วไปรวมกันไว้ไป
โอ้
ขนมันแก้วไปรวมกับเพื่อนมันไว้แล้วแม่ไปเอาเข่งมาลงมาให้
ไปเลยครับแม่
ลูกไทยกระเลิง
เอา
โอ้